สวัสดีครับวันนี้ขอนำเอาความรู้เกี่ยวกับการรักษา มือชาแขนชา หรือ รู้สึก ปวดเสียวตรงบริเวณ แขนท่อนบนแขนท่อนล่างจากบริเวณหัวไหล่ลงไปจนถึง แขนจนถึง มือนะครับ วิธีการรักษานี้เราก็จะใช้ในเรื่องของการฝึกชี่กงนะครับซึ่งเป็น ชี่กงขั้นพื้นฐานที่ปรับเพื่อนำมาใช้กับการรักษา โรคมือชาแขนชานะครับ คือชี่กงมันจะช่วยในเรื่องของการจัดกระดูกนะครับ คืออาการมือชาแขนชานี่ส่วนหนึ่งก็เกิดจากกระดูกที่บริเวณคอเนี่ยมันเคลื่อน หรือว่าเกิดจาก หมอนรองกระดูกตรงบริเวณคอเนี่ย เขาเรียกว่า กระดูกคอข้อที่เจ็ดหรือ ซี เจ็ด เนี่ย เมื่อมันเคลื่อนเนี่ยมันจะไปเบียดเส้นประสาทที่ต่อลงมายังแขน ต่อลงมายังมือแล้วก็ทำให้เราเกิดมือชาแขนชานะครับ ถ้าเราฝึกชี่กงเนี่ยมันจะ ช่วยในเรื่องของการจัดกระดูก มันช่วยดันให้ไอ้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันกลับเข้าที่ แล้วก็มันจะไม่มีการเบียดเส้นประสาทนะครับ การส่งสัญญาณของเส้นประสาทเนี่ยก็จะทำงานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราฝึกชี่กงเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดด้วย เป็นการกระตุ้นให้มีการ สร้างกล้ามเนื้อกระตุ้นให้มี กล้ามเนื้อเอ็น ที่แข็งแรงนะฮะเพราะว่า ท่ายืนของการฝึกชี่กงเนี่ยจะออกแบบไว้เพื่อให้เราต่อต้านกับ แรงโน้มถ่วงแล้วก็แล้วก็มันจะเป็นตัว จัดแนวกระดูกทั้งร่างกายนะครับ ไม่เฉพาะกระดูกบริเวณคอ รวมไปถึงกระดูกบริเวณอก กระดูก บริเวณหลัง กระดูก สันหลังบริเวณหลังแล้วก็ บริเวณเอว รวมไปถึงกระดูกก้นกบเนี่ย ถ้าเรามีปัญหาเรื่องอาการปวดตามแนวกระดูกเนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำวิธีการเดียวกันนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วก็การฝึกชี่กงเนี่ยก็สามารถดูได้ตอนท้ายคลิปนะครับ อาจจะเป็นการฝึกชี่กงเพื่อการรักษา อาการปวดหลังปวดก้นกบคือเป็นวิธีการเดียวกันนะครับแต่ว่าผมมาทำ เนื้อหาแยกไว้นะเพื่อว่า เวลา มีการค้นหาเกี่ยวกับการรักษาโรคเกี่ยวกับอาการปวดต่างๆเนี่ย มันจะได้ ค้นหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับด้วยการแบ่งออกเป็น เรื่องต่างๆออกเป็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ ก็ลองเอาไป ปรับดูได้นะครับ คือเราสามารถที่จะเริ่มได้จากวันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้พอเราทำไปสัก โดยมากนะถ้าเราเป็นไม่เยอะนะวันสองวันนะก็เราเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอาการ จะเริ่มทุเลาลง แล้วก็อาจจะหายได้ภายในวันสองวันนะสำหรับบางท่านถ้าไม่เป็นมาก แต่ถ้าเราเป็นมากเป็นมานานเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยมากภายในไม่กี่วันก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะครับ ก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าเราไปใช้แล้ว รู้สึกได้ว่ามันมีประโยชน์จริงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม Jirapan Subannapan